จังหวัดพิจิตรนะที่ได้เมตตาก็จะได้เรียนเชิญผู้มีเกียรตินะครับที่ ชมแม่น้ำบางปะกงนะ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวจากพิธีกรนะครับเรียนเชิญเข้ามานั่งด้านในได้เลย สำหรับในวันนี้นะครับได้รับความเมตตานะครับจาก เก้าสิบห้า รูปนะครับ เก้าสิบห้า รูปที่จะมาเมืองพิจิตรนะครับก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามพระศรีเจ้าอาวาสวัดโอไทย วิสุงวิสุงรักขณัตยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สรณังคัจฉามิ
สาธุสังฆังคัจฉามิ
อา เวระมณี
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาสมาธิยามิ
มุ
มาธิยามิ
สุราเมรย
สาธุ วิปัตติปฏิภาทายาสัพพ
ทีเประเทตลาโลโอภาโสยัตตมโตโกตัญญังอโหสิ เต ตุเยสุ ทานิพุติง นะโหตุเลสุอนันตุเกโทนะจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต โอทะนัง พุทธัสสะ ปูเชมพันเต ภัตตานิร่วมกันถวายไปพร้อมๆกันนะครับ ลูกแด่พระคุณท่านนะครับ
นี้นะครับหนึ่งสองสามกล้องนี้แป๊บหนึ่งครับหนึ่งสองดีครับ
นะครับถึงเพื่อนฝูงนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับ
หันตามไปหันตามไป
ก็จัดการต่อไปนะครับแล้วในวันนี้ก็จะมีการมอบของขวัญนะครับ แล้วก็มีการ
สิงห์โตทองด้วยนั่นก็คือในส่วนของแม่น้ำน่านที่ถือว่าแต่ในอดีตนั้นเป็น
ครับ ครับ อ่า
เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่เราใช้วิถีชีวิตสัง
นักแสดงทุกท่านอีกครั้งนะครับ มาแสดงในวันนี้นะครับ เป็นการแสดงชุดพิเศษ
พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่วันนี้รู้สึกดีใจมากที่เพื่อนร่วมอาชีพและเพื่อนๆให้เกียรติมาในงานผมวันนี้ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะคะเฮียบอกคุยไม่ค่อยเก่ง
ครับเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรนะครับท่านกำนันน็อตครับท่านนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ท่านอดีตนายกสมาคมนะครับพี่น้องนักธุรกิจโรงสีทุกๆท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเมืองพิจิตรเมืองกำแพงเพชร แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับวิรัตนะครับเป็นที่รู้จักกันเล่าขานในเลือดเนื้อเชื้อไขของวิรัต มาจากสุพรรณบุรีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ประมาณ ยี่สิบสาม ปีครับสุดแล้วก็มาพบความสำเร็จที่พิจิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ได้พบกับวิรัตกับหลัง แล้วก็เจ๊บุญมาเกิดประโยง ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วก็ต้องแสดงความยินดีถึงอดีต ในความอุตสาหะวิริยะความตั้งใจ สุดท้ายก็คือความแหลมคม ความใจดีมีน้ำใจและความเป็นหนึ่งในนักธุรกิจโรงสีข้าวครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตั้งแต่ตอกเข็มโลงที่ผมทับช้างวันนี้มาสำเร็จที่นี่ทุกปีไปเจอกันที่นู่นนะฮะวันนี้มาพบความแปลกใหม่แล้วก็ที่สถานที่สนุกเพลิดเพลินเป็นโรงสีด้วยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยเป็นที่แอบชิมกาแฟที่อร่อยด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ความสำเร็จของ คุณวิรัตและซอสำอางลูกสาวคนสวยนะครับ ครบไปทุกอย่าง ทรัพย์สินเงินทองสถานที่และที่ครบสำคัญก็คือครบหกสิบ พอครบหกสิบก็ดูเฮียวิรัตน์ก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงความฉลาดปราดเปรื่องรวมทั้งความมีมิตรภาพที่ดีกับโรงสีทุกท่านสิ่งสำคัญ วิรัตน์มีน้ำใจกับเกษตรกรชาวนามากโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาพิจิตร บุญส่งหนุนเกื้อกูลกันทำให้สิงโตทองมีโรงที่สองเพิ่มขึ้นที่พิจิตรนี้หลายปีแล้ววันนี้ได้มีโอกาสก็เป็นวันมงคลนะครับก็ขอเรียนว่าวันนี้วิรัตน์นิมนต์พระมาเก้าสิบเก้าองค์แต่อายุหกสิบนะครับ ก็ต้องแข็งแรงไปอีกสามสิบเก้าปีครบเก้าสิบเก้านะครับสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ก็เป็นของ เจ้าของวันเกิดในวันนี้ความสุขที่สมประโยชน์ มั่นคงมั่งคั่ง อยู่ให้กับอาซอสำอางแล้วก็หลานสาวคนสวยสิ่งที่สำคัญธุรกิจของสิงโตทองสิงโตทองกรุ๊ปทั้งหมดที่พิจิตรสองโรง กำแพงเพชรอีกสองโรงนะฮะก็จะยืนอยู่คู่กับ ธุรกิจเกษตรกรธุรกิจโรงสีข้าววันนี้ครบทุกอย่างครับ อายุ สมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรงมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยก็ขอให้วันสำคัญในวันนี้เดชะบารมีของหลวงพ่อเพชรที่เราเคารพรักพระพุทธชินราชดลบันดาลประทานพรให้กับวิอาซอและก็หลานรวมทั้งหุ้นส่วนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่างไรก็เก้าสิบเก้าเท่ากับพระที่มานะครับแล้วก็ให้แข็งแรงอีกสามสิบเก้าปีตลอดทุกนิรันดร์นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะฮะคุณบรรจงตั้งจิตวัฒนากุลครับอุปนายก สมาคมโรง
สีสิงโตทองกำแพงเพชรพิจิตรค่ะ
แล้วก็เรียนเชิญหุ้นส่วนอีกสองท่านนะครับคุณ เฮียฮุยนะครับคุณจักรพันธ์ธนพันธ์พานิชแล้วก็ เจ๊มาด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับคุณบุญมาเจิมประยงนะครับเรียนเชิญทั้งสามท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีเสียงปรบมือครับ
ค่ะขอเรียนเชิญ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณบุญมาเจิมประยงนะคะ
พร้อมตากันนะครับหุ้นส่วนสี่ท่านแม่น้ำสี่สายเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้กับทุกท่านบนเวทีครั้งครับ
ครับ เรียนท่านอดีตนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยทั้งสองท่านนะครับ ท่านเกรียงศักดิ์ ตาปนานนท์ท่านมนัส กิจประเสริฐนะครับ เฮียเสียนะครับอุปนายกโรงสีข้าวไทย ตลอดกาลนะครับท่านสสในพื้นที่นะครับ ท่านสวนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ทุกท่านครับวันนี้ ผม จะขอกล่าวในนาม หุ้นส่วนนะครับกับเฮียวิรัตนะครับซึ่งถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของ โรงสีสิงโตทองนะครับที่ ร่วมทำธุรกิจกันมา อย่างยาวนานนะครับ โรงสีที่พิจิตรนี้นะครับเกิดเมื่อ ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะครับ มาถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปีนะครับ เฮียวิรัตกับผม เราเป็นพ่อค้าข้าวเปลือกมาด้วยกันนะครับ เฮียหุยด้วยนะครับเจ๊บุญมาด้วยนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง เราก็เกิด อยากจะมีโรงสีข้าวนะครับ เฮียวิรัต เฮียหุยนะครับ เจ๊บุญมานะครับก็ได้มานั่งคุยกันนะครับ บอกว่าอยากทำโรงสีบอกทำก็ทำนะครับเพราะนั้น ทำโรงสีเฮียรัตน์ต้องบริหารนะเราคุยกันแล้ว ได้นะครับ มาวันนี้ เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า เฮียวิรัตน์พี่ใหญ่ของ ชาวสิงโตทองนะครับก็ เป็นแม่ทัพที่ได้นำพาธุรกิจสิงโตทอง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นที่ประจักษ์แก่ พวกเราชาวโรงสีด้วยกันนะครับ เรียนตรงๆว่าเฮียวิรัตน์ เป็นคนรักครอบครัวนะครับ แต่รักกิจการสิงโตทองก็ไม่แพ้ครอบครัวเหมือนกันนะครับ เป็นคนมีความที่ ทำหุ้นส่วนแล้วไม่เคยมีปากมีเสียงกันนะครับ ไม่เคยทะเลาะกันนะครับ เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับเป็นคนที่จริงจังกับงานนะครับ ทำให้ธุรกิจของเรา ประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ สายตาเพื่อนสมาชิกโรงสีด้วยกันในวันนี้นะครับ พวกเรา ก็ ต้องขอบคุณนะครับ เฮียวิรัตน์ที่ทุ่มเท กำลังใจกำลังกายนะครับแม้แต่กำลังทรัพย์ ท่านก็จะช่วยในธุรกิจในกลุ่มของสิงโตทองนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน ครบรอบ หกสิบ ปีเฮียวิรัตน์นะครับที่ ลำบากลำบนนะครับสู้ทนมาตลอดระยะเวลา เพิ่งจะมาสบายในเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนี่เองนะครับ หนี้สินไม่มีนะครับ แถมยังสร้าง ธุรกิจ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่เฮียรัตน์อายุ หกสิบ ปีนะครับ ก็ขอให้นะครับพวกเราก็ขอให้เฮียวิรัตนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทั้งครอบครัวนะครับทั้งอาซ้อแล้วก็น้องเจินนะครับที่มาคอยให้กำลังใจเฮียวิรัตอยู่ทุกวันนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้มีกำลังกายกำลังใจนะครับและขอให้เพื่อนๆเรา เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆเราชาวโรงสีตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณมนชัยรุ่งชาญชัยนะครับ ผู้บริหารโรงสีสิงโตทองครับ ก็มองกล้องนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้เก็บภาพเป็นที่ระลึก
ได้รับค่ะ
ครับ นะครับให้กับทางเฮียรัตน์และก็ครอบครัว
ใช่ค่ะ
นะครับ ทุกท่านถือว่ามีส่วนสำคัญที่ให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมา
นะคะที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโอกาสสำคัญโอกาสพิเศษอื่นๆที่ทางโรงสีสิงโตทองนั้นได้มีการสนับสนุนในส่วนของทางสาธารณประโยชน์หรือว่ากิจกรรมต่างๆของทาง
ครับ นะครับเป็นเรื่องราวดีๆในวันนี้นะฮะ
เชิญชุดต่อไปค่ะ สำหรับบริเวณนะคะที่ได้มีการจัดเตรียมไว้อีกหลาย
ครับ ไปทั่วหน้านะฮะแต่ว่า ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะก็ไม่ได้หวังที่จะมาทำเอาอะไรก็แล้วนะฮะก็ถือว่ามาร่วมงาน
ท่านท่านเกรียงศักดิ์ครับเฮียมืดครับ
ร้องเพลง Happy Birthday นะเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเฮียรัตน์นั่นเองนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะคะร่วมปรบมือไปพร้อมกันค่ะ
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
เสียงปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญด้วย
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดเฮียวิรัตน์นะคะ
นะครับ ก็ต้อง ขอแสดงความดีนะครับ ขอให้เฮียรัตน์นั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรนะครับ ให้กับชาวบ้าน
ค่ะหนึ่งนะคะ
นะใน
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านมากๆครับ
วันนี้ในวันเกิดพ่อนะคะ ก็ ไม่มีอะไรคิดว่า เออพ่อก็คือมีทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็คือเหลืออย่างเดียวก็คืออยากให้พ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เออถ้าเบาเรื่องบุหรี่ได้อะไรได้ก็จะดีค่ะ แต่คือทุกวันนี้คือพ่อดีดีทุกอย่าง คือต่อให้จะเป็นพ่อที่บางทีอาจจะแบบปากร้ายไปหน่อย แต่ก็ใจดีค่ะ เป็นพ่อที่น่ารัก แล้วก็เป็นพ่อที่ ทำเพื่อลูกเพื่อครอบครัวตลอดนะคะ แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงอยู่หาเงินให้ลูกใช้เป็นนานๆค่ะ รักพ่อ
ขอเสียงปรบมือครับ
เป็นความในใจจากลูกสาวคนเดียวของเฮียรัตน์นะคะ น้องเจินค่ะ ก็อวยพรนะคะ ให้คุณพ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เหมือนเดิมครับ พูดไม่เก่งครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมอาชีพทุกท่านครับ และเพื่อนต่างอาชีพทุกท่านครับ ที่มาในงานผมวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ รู้สึกดีใจครับ พูดไม่ออก
ถึงความปลาบปลื้มใจนะคะวันนี้ค่ะ อย่างที่เฮียรัตน์ได้กล่าวไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมฉลองวันเกิดพร้อมกันวันสำคัญวันนี้
ครับ
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับขอให้ทุกท่านได้ร่วมเป็น